สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะ เรามาลองเล่นไปด้วยกัน เอ่อ เขาบอกตัวเกมยังเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะ เราเป็นผู้ชายเนาะ หน้าผมก็จะประมาณ ประมาณนี้แล้วกัน ตา ตาก็ อดหลับอดนอนนะฮะ ง่วงนะฮะ นี่แหละ อืม ประมาณนี้ อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งชื่อหรือเปล่า โอเค เรามาลองดู ตัวเกมจะเป็นแนวตั้งนะทุกคน ให้ทำอะไรเนี่ย จะให้เราเดินสำรวจเหรอ เหมือนเรามาอยู่ในเกาะอีกแล้วทุกคน เกาะไหนไม่รู้ ทำตามที่เกมบอก อ๋อ เดินอย่างนี้ เดินอย่างนี้ อ๋อ โอเค มันยังกระตุกหน่วงๆอยู่นะคน มันยังกระตุกหน่วงๆอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ เอ้ย ใช้ได้อยู่ เพลินๆนะ เดี๋ยวนะ เขาดูตั้งค่าตรงไหน ตั้งค่าระบบ มันสั่นนะ เราฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน ปึ๊บ โอเค ตัวเกมมันยังสอนเราอยู่นะทุกคน เดี๋ยวดูนะ โอเค สร้างสะพาน ตัวเกมน่ารักอยู่เลย ใช้ได้นะทุกคนผมว่า ฮึบ ฮึบ ตอนนี้เราทำตามที่ ตัวเกมแนะนำก่อนนะ ฟาร์มต้นไม้ เก็บต้นไม้ เก็บต้นไม้ใบหญ้า ยังไม่มีให้ตั้งค่าหรอทุกคน โอเค เราไม้มาใส่สร้างสะพาน ไปได้ละ ใครเนี่ย เฮ้ย หวัดดีเพื่อน คุยหน่อย คุย คุย สวัสดีครับ เอ่อ เขาอยากให้เราช่วยนะทุกคน โอเค เราได้ช่างไง อันนี้ก็ทีม โอเค ทีมของเรา นี่ไง โอเค เรามีทีมช่วยค้นหาแล้ว โอเค มันจะไวขึ้น โอเค โอ้ สนุกเลยอย่างงี้ ไป ไป ตัดไม้ทำลายป่า ตัดไม้ทำลายป่า ปักปัก แปะแปะ ตัดไม้ทำลายป่า เอ่อ ให้หาต้นไม้สิบต้น ไปเพื่อน ช่วยกันตัดอ่าน mission นะฮะ Return อ๋อ นี่คือกลับ กลับบ้านเรา กลับไปที่เกาะ ไม่ทำอะไรเนี่ย อันนี้คือบ้านของผมใช่ไหมเนี่ย นี่คือบ้านของเราเหรอเพื่อน อ่าฮะ มันให้เราสร้าง สร้างบ้าน จะว่าไปเกมแบบนี้ก็เพลินๆอยู่นะ โอเค แต่ตัวเกมยังเป็นช่วงทดสอบอยู่นะทุกคน อันนี้ผมทำอะไร เอ่อ สร้างห้องนะฮะ สร้างห้อง แล้วไงต่อ เคลียร์ mission สร้าง เหมือนจะเป็นรั้ว รั้วได้ไหมเนี่ย โอเค เราได้ฐานละ อันนี้คือ เราต้องดิวเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง อะไรอะ ไอ้เชี่ยซอมบี้บุก เอายิง ยิงงี้เหรอ ยิงไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้เหรอ ก็ไม่เคยเล่นไง ก็ไม่เคยเล่นเนาะ โอเค เช้าละ สวัสดียามเช้า ใครวะเนี่ย สวัสดีครับ ต้องการอะไรครับผม เหมือนเขาทำบาร์ต้อนรับแขก ทำบาร์ต้อนรับแขกฮะ level up โอ้ มีสุ่มตัวละครอย่างนี้ รับรองว่าสายเกลือไม่พลาดแน่นอนนะฮะ เกมนี้ เดี๋ยว โอเค สำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะฮะ โหลดได้ทุกคน ผมว่านะ ตัวเกมประมาณนี้เล่นเพลินๆนะ เดี๋ยว คลิกไป คลิกตามเข้าไป โอเค แล้วไง ดูดิ เอาอีกทีเหรอ อยากเก็บให้ได้สิบอันก่อนเนี่ย เนาะ ใช่ไหม สร้าง อันนี้เหมือนห้อง เอ่อ ห้องเครื่องมือฮะ เราต้องให้วางช่าง นี่ไง ช่างเพิ่งได้มา ตัวแจกดีเสมอ นี่ อยู่ตรงนี้ เออ อยู่ตรงนี้แหละ ทำอะไร ไม้หน้าสามฮะ นี่ เราได้ไม้แล้ว เอาไว้ตีผี ไม้ตีผี นะฮะ สวมใส่ ให้ตัวละครเรา โอเค เสื้อผ้าก็ใส่ด้วยไหมอ่ะ ใส่เหอะ โอเค ใส่เสื้อค่อยดูเป็นคนหน่อย โอเค กลับมาละ ปึ๊บ ให้เราไปไหนอ่ะ ไปลุยแมป ตามไป ปิ้งย่าง ผู้เชี่ยวชาญ เรื่องปิ้งย่าง เรามาอีกแมปหนึ่งแล้วฮะ ซอมบี้ ให้หาอะไรก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหาทรัพยากร ต้นไม้ใบหญ้า เก็บมันไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปบวก เก็บมันไปก่อน ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ไม้โง่ๆอันหนึ่ง ตีมันตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ กล่องโดนเปิดไปแล้ว มันใช้ไปบวกแล้วสินะ เปิด มาแล้ว ขอตีหน่อย ตีไง เออ ตีไง ตี เออ ตี <laughs> โอเค ได้อยู่ เออ จะตีหรือจะตัด จะตัดก่อน เอาตัด ตัดก่อนแล้วค่อยตี เอาตี ยืนให้ตีคืนแบบไม่หลบด้วย ไม่โกง โอเค เดี๋ยวดู quest ก่อน อย่าพึ่ง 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 มาแล้ว วายวายวาย ขอตีหน่อย ตี เออ ขอตีหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตี เฮ้ย ไอตัวนี้มันเกิดแล้วเหรอ ตี โอ้ย ตี โอ้โห มันเล่นเจ็บอยู่นะ เฮ้ย ขอตีหน่อย ตี โอ้ย บวก บวกครับ ตัดต้นไม้ ทำลายป่า เราต้องหาทรัพยากรไปอัพฐานนะ ไปสร้างฐานของเรา ไป ตี ตี ยืนตีแบบนิ่งๆเลยฮะ ตัวเกมมันยังกระตุกอยู่นะทุกคนผมว่า มันยังมีหน่วงๆอยู่ หรือเป็นที่ Wi-Fi ผมว่า เป็นที่โทรศัพท์ผมก็ได้ อ้าย เดี๋ยว ตี เออ ถ้าไม่อยากให้เกมผมกระตุกหรืออยากให้คลิปผมดีขึ้น ทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด Subscribe ให้ผมด้วย เผื่อผมมีเกมใหม่ๆจะมาแนะนำอีก ตี เดี๋ยวเดี๋ยว ตี สวัสดีฮะ ขอเก็บของก่อน โอเค ไปอ่ะ คุยด้วยก็ได้ เอา สวัสดีครับ จะไปกับพวกเราอย่างนั้นเหรอ หรือยังไง เป็นคนขายของหรืออะไรวะ ไม่เน้นอ่านฮะ เน้นข้าม อ่านไม่ออกบางที บางทีเราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะทุกคน แต่เราก็เล่นได้ บางทีเราแค่เข้าใจเล็กๆน้อยๆนะฮะ เหมือนตอนเนี้ยมันบอกให้ผมไปฆ่าซอมบี้มั้ง น่าจะไปฆ่าซอมบี้สักสองตัวประมาณนี้อารมณ์อะ อารมณ์แบบ เอ้ย มึงไปวัดกับซอมบี้กูดูหน่อยดิ ก็ตีไง แล้วก็ออกมากระตุกไง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีกบด้วยว่ะ เอาซอมบี้ก่อน ซอมบี้ เออ ตี โอเค quest ผ่านแล้ว แล้วไงต่อ ไปเอาของดิ โอเค อย่างนี้ก็ง่ายทุกคน แต่ผมว่ามันก็น่าจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอเค ฆ่าซอมบี้ตามที่สั่งแล้วพี่ พี่ให้อะไรผมมา พยาบาลงั้นหรือ ฟาร์มต่อไหม ฟาร์มอีกหน่อยไป ไหนๆจะกลับบ้าน ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน แต่ไหนจะกลับบ้านแล้วก็ฟาร์มก่อนนะฮะ ตีกบได้ไหมอ่ะ ไหนกบตี ตี ตี โอ้ ตี ตี อยากได้อาวุธที่มันเจ๋งกว่านี้หน่อยทุกคน เดี๋ยวต้องหาทรัพยากรไปฟาร์มก่อน ไปฟาร์มต้องไปฟาร์มก่อน ต้องหาทรัพยากรเพิ่ม สวัสดีครับ ขอตีหน่อยได้ไหมครับ ตี ขออีกทีครับ ตี โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ย มัน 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 random ขึ้นมาเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของใน map ให้หมดก่อน เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ อ๋อ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ ขอตีก่อนครับ โอ้ย เดี๋ยวจะไปแล้วครับ ตีหน่อยฮะ ขอ ขออีกที อีแค่นั้นแหละ ตีแขนหลุด ขอต้นไม้สักสองสามต้น เดี๋ยวจะกลับแล้ว โอเค เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ ฟาร์มไปก่อน อะไรเก็บได้เก็บไปก่อน เพราะเราอาจจะไม่ได้กลับมาเกาะนี้อีกนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ตี โอ้ตี อื้อ แรงโคตรเยอะ เป็นผมผมตัดต้นไม้ขนาดนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย ต้นเดียวคงไม่ขาด ไป ไปก่อนนะเพื่อน เจอกัน วู้ โอเค อยู่ไหนเนี่ย ยัง อ๋อ ยังไม่ถึงบ้านแล้วเนี่ย โอเค นี่คือส่วนที่สองของแมปสินะ ใช่ไหม ส่วนที่สองหรือเปล่า สวัสดีครับ โอเค อุ้ย มันเห็น อุ้ย อุ้ย มันดุมาก ตี ตี เดี๋ยวไปแล้วครับ Level up แล้ว level up แล้วฮะ ยังไงทุกคนก็ลองไปโหลดเล่นดูนะ ชื่อเกมตามคลิปเลย ยังไงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถึงเวลาแล้ว ผมขอตัวก่อนนะฮะ มีเกมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกนะครับ ติดตามกันไปด้วยนะ สวัสดีครับ อื้อ สร้างสะพานไปก่อน แล้วเจอกันทุกคน